วานนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอัศวินเตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ และนางฐาปณีเตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส กลุ่ม บี เจ ซี บิ๊กซี และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าว เป็นรถพยาบาลขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่สามารถใช้ในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ประสบภัยในถิ่นทุรกันดาร และพื้นที่ประสบสาธารณภัยต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิต เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัย ให้ได้รับการปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตในขั้นแรกอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานสากล